ที่รุ่งนิรันดร์ไม่ชัวร์เราไม่ตรวจนะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่ควรจะตรวจลูกค้าไปมั่วซั่วโดยไม่ถามก่อนเลยว่าเขามีโอกาสจะได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าตรวจไปแล้วเขาติดแท็กขึ้นมาเนี่ย มันงานยาก มันงานแก้ เหมือนเคสเนี้ยคือไปที่อื่นมาแล้ว ถามก่อนว่าน้องฟิวบอกว่าก่อนหน้านี้ไปที่อื่นมาด้วย
ค่ะ
แต่ไม่ผ่าน แล้วตอนไปตรวจกับเขาอ่ะเขาไม่ถามเราก่อนเหรอว่าเอ้ยจะตรวจดีไหมอะไรอย่างเงี้ย คือตรวจเลย เนาะเขาจับตรวจเลย เนี่ยต้องระวังนะ ที่จริงมันต้องมีการแบบเช็คกันก่อนว่าอะไรยังไงเนาะอาชีพที่ใช้ออกคืออาชีพ
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย อ๋อ เกษตรกรเลี้ยงควาย ง่าย ๆ เลยก็ออกรถได้ ไปได้ข่าวมาจากไหนถึงมาที่รุ่งนิรันดร์กลการ
ก็ดู
ดูกิ้งเหรอ ดูกิ้งเหรอ
ดูผ่าน
เออ
ดูไลฟ์สด
แล้วทำไมถึงไม่มาหาเป็นที่แรกก็ย้ำนักย้ำหนาในไลน์ว่าให้มาหาเป็นที่แรกจะได้ดาว9 บาททำไมอ่ะ
แฟนกับลูกสาวอยากได้ป้ายแดงอะเนอะ
อ๋อ
ก็เลยลองไปดูก่อน
พอไปถึงเขาจับตรวจไม่ผ่านเลย เอามาดูเซลล์เก่งนี่หน้าตาเซลล์เก่งเนี่ย เออ ไปป้ายแดงมาไม่ได้นะ มาออกรุ่งนิรันดร์กลการได้ แต่คันนี้ก็คือสภาพเหมือนป้ายแดงแหละ ใหม่มากเลย ตัวสูง แต่จัดทรงมาให้แล้ว แต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบว่าเตี้ยมากทรงกำลังดีเลย วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามาที่นี่ที่แรกนะ รับประกันเลยว่าออกรถ 9 บาทได้ แน่นอนแล้วจบเลย